เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 แล้วก็เป็นวันพระด้วย ท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวันมหามงคล วันพระใหญ่ พระสงฆ์ได้ลงปฏิโมกข์ ทำความบริสุทธิ์ให้แก่ตัวเอง แต่ละวัดก็ทำเหมือนกัน เมื่อทำเหมือนกัน ก็ได้สาธยายพระปฏิโมกข์คำว่าพระปฏิโมกข์ ก็คือ ทางที่จะทำให้จิตของเราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด รักษาจิตไม่ให้ตกต่ำถ้าจิตของเราไม่รักษามันก็จะตกต่ำ เพราะฉะนั้นพระจึงมีการแสดงอาบัติว่าท่านทำผิดอะไรบ้างวันนี้ตั้งแต่15วันที่แล้วทำผิดอะไรบ้าง ต้องรีบแก้ไขนะมิฉะนั้นแล้วจิตของท่านจะตกต่ำ ถ้าตกต่ำนี่แก้ยาก พระทั้งหลายก็บอกว่าโอ้ยผมปฏิบัติดีแล้วไม่มีคำว่าตกต่ำมีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆดีปฏิบัติต่อไป พระใหญ่ก็เตือนพระเล็กพระเล็กก็เตือนพระใหญ่ คือเปิดโอกาสให้ พระแต่ละรูปนี่สามารถ ตักเตือนกันได้ในเรื่องการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นโยมทั้งหลายก็สามารถตักเตือนกันได้พ่อก็สามารถตักเตือนลูกลูกได้รับการตักเตือนแล้วก็อย่าไปโกรธคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าพ่อแม่ล้วนแล้วแต่หวังดีต่อลูก การที่พ่อแม่หวังดีมันก็ต้องแน่นอนละต้องตักเตือนต้องดุบ้างนิดหน่อย ทั้งนี้ก็ด้วยความปรารถนาดี ถ้าพ่อแม่ไม่รัก ท่านก็เฉยไม่พูด ไม่ตักเตือน ทำผิดก็เรื่องของลูกทำถูกก็เรื่องของลูกพ่อแม่จะไม่สนใจ อันนี้ก็ไม่ดี ลูกก็จะเดินทางผิดได้ ถ้าลูกเดินทางผิดแล้วใครที่เสียใจมากที่สุด ก็คือพ่อแม่นั่นเอง เพราะว่าลูกก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขของคุณพ่อคุณแม่ และก็วงตระกูลของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อลูก เดินทางผิด ไปติดยาเสพติดค้าขายยาเสพติดแล้วก็ติดคุกติดตารางเนี่ยโอ้ยพ่อแม่ก็ติดคุกไปด้วยติดคุกทางใจ เพราะฉะนั้น พ่อแม่ตักเตือนลูกๆทั้งหลายเนี่ยอย่าไปโกรธคุณพ่อคุณแม่และในขณะเดียวกันก็อย่าไปว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นคนเก่าเป็นคนแก่เป็นคนล้าสมัย ท่านเกิดมาก่อนเรา เราก็ รับฟังให้ความเคารพ อปจาจนะไมอปจาจนะไมคือการเคารพอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นบุญ มันเป็นบุญอย่างหนึ่งอปจายนะใหม่บุญเกิดขึ้นเพราะการเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเราเคารพอ่อนน้อมต่อท่าน กราบไหว้ท่านยกย่องท่านเชิดชูท่านคือคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ท่านจะปลื้มใจดีใจเบิกบานใจโอ้ลูกของเราเนาะ ยังรู้จักเคารพเราแล้วยังรู้จักรักเราให้การเคารพเรา บางคนเนี่ยพ่อแม่จากไปแล้วก็ยังส่งไลน์ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะ คิดถึงท่านว่างั้น ท่านจากไปแต่ว่าส่งไลน์ไป ไม่รู้ท่านจะตอบหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ว่าด้วยความรักที่ลูกมีต่อคุณพ่อคุณแม่ มันมีทางไลน์เท่านั้นที่จะระบายความรู้สึกได้ก็ส่งไลน์ไปถึงคุณแม่คุณพ่อของตัวเองบางคน นั่นทำถูกต้องแล้วเราทำความรู้สึกที่มีอยู่นี่ ให้เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน โลกก็จะสงบสุขสันต์ด้วยการปรารถนาดีต่อกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาสวดมนต์บนดอย ผู้ที่จะนำสวดมนต์บนดอยในวันนี้คือท่าน พระธนันพรทิติวโร ซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งใน จำนวน 3-4 ท่าน ที่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ เรียกว่าทำทางซูมบ้างทำทางเฟซบ้างทำทาง YouTube บ้าง มีท่านโกศินทร์ ปัญญาวุฒิโกเป็นหัวหน้าท่านมง คือท่านรังสีมันติสวโรแล้วก็ท่านเต็นหรือว่าท่านอานันตคุโน แล้วก็มาถึงท่านพระธนันพรทิติวโรอันนี้ช่วยทางด้าน คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊ก ที่หน้าตาไม่ชัดท่านก็ใส่แอปให้หน้าชัดกันทุกคนทุกคนเห็นไหมหน้าใสบ้องแบ๊วกันหมดทุกคนเลย ท่านนี้ท่านเก่ง ทำหน้าที่ไม่สวยไม่หล่อเนี่ยทำให้หล่อได้แต่งหล่อแต่งสวยได้แต่ว่าแต่งหน้าพระไม่ได้เท่านั้น <laughs> เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเรามาแต่งใจของเราดีกว่าแต่งใจด้วยการสวดมนต์ด้วยการนั่งสมาธิอันนี้จะดีที่สุดให้มันใส ออกมาข้างนอก โยมเอาข้างนอกเข้าสู่ข้างใน ก็ดีเหมือนกันดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การได้ มาร่วมสวดมนต์เนี่ยขอเวลาอีกนิดหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่า คณะสาสมาธิหนึ่งเนี่ย ทำดี101วัน บูชาแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล โยงใยกันทำสมาธิทั่วไทยทั่วโลก มันจะได้บุญมากขนาดไหนลองคิดดู บุญนี้เกิดขึ้นจากการเผื่อแผ่ให้คนอื่น เราบอกคนอื่นได้ คนอื่นก็เข้ามาสวดมนต์โอ้ยฉันไม่รู้เลยมี โครงการดีๆอย่างนี้หลายท่านพูดอย่างนี้นะ ส่งไลน์มาบอกโอ้ยเพิ่งมาเจอได้รับคำแนะนำจากคนนั้นได้รับคำแนะนำจากคนนี้ ท่านอยากได้บุญก็ต้องบอกต่อกันไป บอกคนนั้นบอกคนนี้ว่าที่วัดเทพเจดียาจารย์จัดโครงการคณะสาสมาธิ ทำดี101วัน บูชาแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล โยงใยทั่วไทยทั่วโลกบอกเข้าไปแล้วสันติภาพสันติสุขก็จะเกิดขึ้นแก่ทุกคน เพราะว่าขณะนี้โลกวิกฤต เรื่องโควิดกำลังระบาด ทุกคนก็อยู่ที่บ้านมาสร้างสุขที่บ้าน สร้างสุขกันที่บ้านเรียกว่า work from home ก็เป็นสิ่งที่ดี และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สร้างบุญกุศลให้แก่ตนเองแล้วก็เผื่อแผ่ให้แก่คนอื่นด้วยการเผื่อแผ่ก็คือบอกต่อนั่นเอง บอกต่อหรือประชาสัมพันธ์ต่อ ท่านใดที่เป็น คณะกรรมการ ก็ จัดทำคลิปวิดีโอขึ้นมาก็ได้หลายท่านทำขึ้นมาแล้วส่งให้พระอาจารย์โอ้แสงไฟนั่นเนี่ยมีดวงเดียวมันก็ สว่างไสว ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีพันดวง500ดวงหรือว่า หมื่นดวงโอ้ยมันสว่างไสวเหมือนใจของเราเนี่ย ถ้าหากว่ามันสงบได้นะ มันก็มีความสุขจากเราก็เผื่อแผ่ให้ถึงญาติถึงพี่ถึงน้องถึงคนอื่นเรื่อยๆไปจนถึงทั่วโลกโอ้ยความสงบสุขก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนเอาละได้เวลาแล้วก็ขอเชิญทุกท่านได้เตรียมตัวเตรียมใจผู้ที่จะนำสวดมนต์บนดอยในวันนี้คือพระธนันพรทิติบโรขอนิมนต์ ความเป็นจริงวันพระก็คือวันที่เราจะต้องมาปฏิบัติให้มาก เรามาสวดมนต์เรามาเดินจงกรมเรามานั่งสมาธิเรามาฟังธรรมบรรยายหรือว่าธรรมเทศนา เราจะได้ทำบุญกุศลมากขึ้น ในพระไตรปิฎกยังบันทึกว่า วันพระใหญ่อย่างนี้ท้าวสกเทวราช จะลงมาตรวจดูว่าใครสวดมนต์ใครทำความดีใครนั่งสมาธิใคร เดินจงกรมหรือไม่ ถ้ามาทำท่านจะปลื้มใจดีใจอวยพรให้บุคคลนั้นๆมีสุขภาพพรรณไมแข็งแรงสมบูรณ์ให้เฮงให้รวยก็ว่าไป ท่านจะอวยพรให้แก่บุคคลนั้นๆแต่ถ้าหากว่า คนใดไม่ทำในวันพระเนี่ย ไม่ใช่วันพระก็จะให้ลูกน้องของท่านมาตรวจดู ว่าใครยังสวดมนต์เช้าทำวัดเย็นหรือไม่ สนใจ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นไหม ท่านก็จะดีใจก็จะไปรายงานให้แก่ท้าวสกัดเทวราช เฉพาะวันพระนี่วันพระใหญ่ๆท้าวสกัดเทวราชจะมาตรวจดูเอง ด้วยตัวของท่านเอง อันนี้ในพระไตรปิฎกก็บันทึกไว้อย่างนั้น ทีนี้การไปกันมาก็เหมือนกับคนที่อยู่อเมริกาเงี้ยมันจะเปลี่ยนเวลากัน ตอนนี้คนที่อยู่อเมริกาเนี่ย เวลาตีห้า เขาจะตื่นมาตีสี่ครึ่ง หรือตีสี่กว่าๆมาเตรียมสวดมนต์ทำวัดเย็นแต่ของเขาเป็นทำวัดเช้า เป็นเวลาคนละเวลากันเขาเช้าเราเย็น ส่วนประเทศอื่นๆประเทศแคนาดาประเทศฝรั่งเศสประเทศ ญี่ปุ่นประเทศ ออสเตรเลีย ประเทศ อินโดนีเซียก็จะคงจะเป็นเวลาต่างกัน แต่ท่านเหล่านั้นก็จะเข้ามาสวดมนต์ เพราะฉะนั้นหลักสูตรคณะสาสมาธินี่คือการทำสมาธิเป็นหมู่คณะ เรียกว่าทำดี101 วัน บูชาพระคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล โยงใยการทำสมาธิจาก ประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าทำความดีทั่วไทย นั่งสมาธิกันทั่วไทยไปทั่วโลก นี่เรียกว่าสมาธิไฮเทค เพราะว่าสามารถทำสมาธิ ในเวลาเดียวกันนี้ได้ทั่วโลกเลย อันนี้คือท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนั้นมีความปรารถนาอยากจะให้คนทุกคนมีความสุขมีความสงบมีความสันติ เพราะฉะนั้นท่านจึงแนะนำให้ทำคณะสาสมาธิโยงใยทั่วไทยทั่วโลก ถ้าทำได้ทั่วโลกนะโอ้ยความสงบสุขจะเกิดขึ้น วันนี้พระอาจารย์จะพูดถึงเรื่อง มงคล38ประการข้อที่6เราพูดมาแล้ว4ข้อ5ข้อ มงคลแปลว่าอะไรมงคลแปลว่าดีแปลว่าความดีความดีจะเกิดขึ้นเราต้องทำเอง เมื่อเราทำขึ้นมาแล้วมันจะเป็นคุณภาพจิต อย่างมงคลข้อที่1ก็คือไม่คบคนพาล ให้2ให้คบบัณฑิต คนพาลก็หมายถึง เปรียบเทียบง่ายๆนะใจของเราจะฝักใฝ่ไปในทางหงุดหงิดเบื่อเซ็งกังวลเครียดเนี่ยอันนี้คือเราไปคิดแล้วคิดอีก ไปคบกับ ความหงุดหงิด ความเบื่อความเซ็งมันก็จะทำให้จิตของเรานี่ อ่อนแอท้อแท้หดหู่สิ้นหวังไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นี่คือไปคบกับสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายให้แก่จิตของตัวเอง แต่ถ้าหากว่ามาคบกับความดี หรือคนดีหรือว่าบัณฑิตเนี่ยมันก็จะทำให้จิตของเราร่าเริงผ่องใสมีความสุขมีความเจริญในชีวิต เช่นว่าพุทโธพุทโธเนี่ยคบกับเรื่องพุทโธพุทโธทำให้จิตตื่นพุทโธทำให้จิตใสพุทโธทำให้จิตเบิกบานอันนี้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในจิตของบุคคลนั้นก็เลยกลายเป็นมงคล อย่างข้อที่2ก็คือข้อที่3เนี่ยบูชาจะปูชนียานังก็บูชาบุคคลที่ควรบูชาเช่นคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าครูบาอาจารย์ที่สอนเรา ข้อที่4อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม คือการจะพัฒนาให้ดีให้งามได้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสัปปายะคือที่อันเหมาะสม แล้วก็ไปเลือกที่ที่จะพัฒนาตัวเอง เช่นต้องการการศึกษาก็ต้องดูว่าสถานที่นั้นมีการศึกษาไหมสถานที่ใดเอื้อต่อการทำธุรกิจการงานมันก็จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้แต่ถ้าหากว่าไปทำอยู่ทุ่งกุลาร้องไห้สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีใครไปเราอยู่คนเดียวมันก็ไปไม่ได้แล้วทำธุรกิจไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาพัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เราพัฒนาชีวิตของเราได้อย่างพระแสวงหาสถานที่สงบเงียบเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม แม่ที่มันสงบก็ทำให้จิตของท่านเจริญก้าวหน้าได้ แต่ถ้าหากว่ามันคลุกคลีด้วยเสียงอึกทึกคลึกโครมโป้งปังโป้งปังเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมแล้ว เพราะฉะนั้นท่านจึงหาสถานที่อันเหมาะสมในการปฏิบัติธรรมของท่าน วันที่ข้อที่5คือ ทำบุญไว้ดีคือคนทำบุญไว้ดีเนี่ยมันก็จะสนับสนุนให้บุคคลนั้นเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นทำอะไรมันก็ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็เจริญทำอะไรก็ดี อย่างเกิดมาดีเกิดมาสวยเกิดมาหล่อเกิดมาสติปัญญาดีเกิดมาร่ำรวยเนี่ยก็ว่าเขาทำบุญไว้ดี วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง การดำเนินชีวิตที่ถูกทาง การดำเนินชีวิตที่ถูกทางก็คือมาทาง พุทโธก็ได้ มาทำจิตของเราให้อยู่กับพุทโธ ถ้าหากว่าเราทำให้จิตของเราอยู่กับพุทโธได้มันก็จะพบความสว่างของชีวิตเพราะพุทโธทำให้ตื่นพุทโธทำให้รู้พุทโธทำให้เบิกบาน เช่น การไม่คบกับ คนพาลทั้งหลายคือคนพาลคือไม่รู้ทางสว่างเขารู้ในทางมืดเขาก็พาไปทางมืด ถ้าพบบัณฑิตก็จะพาไปทางสว่าง สว่างก็จะทำให้เกิดความรุ่งเรืองได้ อย่างเช่นในเรื่องของ นกแขกเต้าสองตัว มันโดนพายุพัด แล้วก็ตอนที่มันเด็กๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ตัวหนึ่งไปตกกับฤาษีอีกตัวหนึ่งไปตกกับโจร ไอ้พอไปตกกับฤาษีฤาษีก็เลี้ยงดูดีก็แนะนำนี่นะต้องว่า พุทโธพุทโธนะ อันนี้นะถ้าใครมาก็ต้อนรับให้ดีก็พาสวดมนต์พานั่งสมาธินกมันนั่งสมาธิเป็น ก็แนะนำในทางที่ดีให้แก่นก ที่มาอยู่กับฤาษี อีกนกตัวหนึ่งไปอยู่กับโจรดิเนี่ยโจรก็แนะนำให้นี่เจ้ามาอยู่กับเราก็ดูแลอย่างดีแหละก็บอกว่าเจ้านกเอ้ย เราจะแนะนำการปล้นการจี้ ถ้าเห็นคนใส่สร้อยคอทองคำก็ นั่นแหละใส่เสื้อดีๆสวยๆงามๆใส่เวชใส่เพชรใส่พลอยใส่นาฬิกาหรูๆเนี่ย ไปบอกกลับมาบอกเราแกไปอยู่บนต้นไม้นะ สังเกตดูใครแต่งตัวสวยๆหล่อๆมาเลยมีสร้อยคอไหมมี ใส่ตุ้มหูไหมมีใส่นาฬิกาโลโกโก้รู้ไหม หรือว่าใครขับรถยี่ห้ออะไรมาบอกเราจะไปปล้นมัน ก็แนะนำในทางอย่างเงี้ย นกตัวนั้นก็ ทำตามที่โจรมันแนะนำ วันหนึ่งพระราชา ไปล่าเนื้อ ก็เอาอมาตย์ไปทหารไปเยอะ ก็สั่งอมาตย์และทหารว่า ถ้าหากว่าเนื้อออกไปทางคนใดคนนั้นจะถูกทำโทษ เพราะฉะนั้นต้องห้ามให้เนื้อออกไป พอเนื้อวิ่งมาต้องยิงมันยิงมันตาย จะได้ไม่โดนทำโทษ ทหารก็ทำตามรับสั่งของพระราชาพระราชาก็พาไป เข้าไปอยู่ในป่าปรากฏว่าเนื้อ มันวิ่งออกมาทางพระราชาทีนี้ พระราชาเห็นท่าไม่ดีแล้วอ้าวมันมาทางเรานี่ก็วิ่ง ออกพรึดไปทางพระราชาพระราชาก็ พวกม้าตามเนื้อนั้นไป เป็นกวางก็ได้ตามไปตามไปอ้าวไปทาง ที่ พวกโจรอยู่ ปรากฏว่าพระราชาตามกวางไม่ทันเหนื่อย ก็เลยไป นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ไอ้ต้นไม้ก็มีนกแขกเต้าก็มาอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ นกแขกเต้าตอนนั้นเห็นพระราชานั่งลงก็นอนโอ้โห ชายคนนี้วัดโธ มีนาฬิกาหรูนี่วะ มีนาฬิกามีสร้อยคอมีเพชรนิลจินดาเต็มไปหมดประดับประดาแต่งตัวอย่าง สวยงามเลยโอ้โห อย่างนี้เราต้องไปบอกพวก เจ้านายมาปล้นมาจี้แล้ว ก็เลยบินกลับรังปรากฏว่า ไปที่รังของโจร โจรทั้งหลายออกไปปล้นไปจี้ไปทางอื่นก็มีคนครัวอยู่ ก็มาบอกคนครัวนี่ฉันจะไปเจอแล้วชายคนหนึ่งแต่งตัวโก้มากโอ้ย มีเครื่องประดับประดาโอ้โหน่าจะรวยมากๆเลย เราจะต้องไปบอกพวกโจรเจ้านายของเรามาปล้นมาจี้คนนี้นะ พระราชาได้ยินเสียง นกคุยกันกับคนทำกับข้าว โอ้ยดังนั้นไม่ปลอดภัยที พอนกบินกลับไปแล้วก็ พระองค์ก็ลุกขึ้น ควบม้าไปเพื่อที่จะหนีจากสถานที่แห่งนี้ เมื่อควบม้าไปแล้วก็เหนื่อยเหมือนกันไปถึงสถานที่ที่ฤาษีอยู่ ปรากฏว่านกออกมาต้อนรับเนี่ยนกที่อยู่กับฤาษีโอ้ท่านมาจากไหนเนาะน่าจะเหนื่อยมั่ง เอาเชิญมาทางนี้ครับเชิญมาทางนี้ครับผมจะหาน้ำมาให้ท่านดื่มเชิญมาทางนี้เชิญมาทางนี้โอ้เชิญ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  แม่นกตัวนี้พูดเพราะ พระราชาก็เข้าไปที่อาสมของฤาษี นกตัวนั้นก็บอกว่านี่คือสถานที่ของพระฤาษีฤาษีจะสอนผมให้สวดมนต์ให้รู้จักสวดมนต์ให้รู้จักนั่งหลับตาพุทโธพุทโธก็ว่าไป พระราชาก็โอ้นกนี่มันต่างกันแท้ๆไอ้ตัวหนึ่งมันอยู่ทางโน้นมันก็จะแนะนำมาป้นมาจี้เราไอ้ตัวนี้มันกลับต้อนรับเราอย่างดีแล้วฤาษีไปไหนพระราชาถามฤาษีออกไปหาเก็บผลหมกรากไม้ อยู่โน่น อยู่ในป่าน่ะ ท่านรอสักครู่นะ เดี๋ยวฤาษีมาผมจะบอกท่าน ทีนี้พอตกตอนเย็น พระราชาก็อยู่ตรงนั้น ฤาษีก็เลยให้การต้อนรับพระราชาโอ้พระคุณเจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ ก็บำเพ็ญสมณธรรมตอนเย็นก็จะ รับออนไลน์จากวัดเทพเจติยาจารย์ท่านวัดเทพเจติยาจารย์ส่งไลน์มามี Facebook ด้วยมี YouTube ด้วยแล้วก็มี The Zoom ด้วยผมก็เลยเข้าไปสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์อ้าวอย่างนั้นหรือใช่สิพระคุณเจ้า โอ้ผมก็ขอ สวดมนต์ด้วยสิได้เลยได้เลยเข้าไปที่ Facebook วัดเทพนะหรือไม่ก็เข้า YouTube วัดเทพ ถ้าอยากเห็นหน้าเห็นตาก็เข้า The Zoom นะครับครับครับโอ้โหพระราชาดีใจมากได้พระฤาษีแนะนำในทางที่ถูกต้อง ทีนี้พระราชาก็อยู่กับพระฤาษีหนึ่งคืน ก็เลยกลับไปพระราชวังโอ้เห็นความดีของพระฤาษีที่ต้อนรับและก็นกแขกเต้าที่ต้อนรับอย่างดี ก็เลยนิมนต์ ฤาษีเข้าไปในวังไปรับประทานอาหาร นี่คือการคบคนอ่ะ เพราะฉะนั้น การดำเนินชีวิตที่ถูกทางเนี่ยจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองพระฤาษีเนี่ย ท่านก็แนะนำนก บอกว่าคนนี่ ถ้าไม่แนะนำ นกเนี่ยนกคงจะไม่รู้ว่าต้อนรับอย่างไร นกได้รับการแนะนำก็เลยสามารถ เชิญพระราชาเข้าไปอยู่ ในกระต๊อบของฤาษีได้ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตเนี่ย มันอยู่ที่เราถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตทางผิดมันก็จะไปผิดก็เหมือนกับคบคนพาลเนี่ยมันก็จะพาไปทางในทางที่ฉิบหาย แต่ถ้าหากว่าคบกับบัณฑิตบัณฑิตก็จะพาไปในทางที่ถูกต้อง นำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองเช่น วัดเทพจิตยาจารย์กำลังแนะนำท่านทั้งหลายให้มาสวดมนต์ ทำหลักสูตรคณะสาสมาธิหนึ่ง ทำดี101วันบูชาพระคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล และในขณะเดียวกันเราก็ทำดีบูชาคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยอันนี้เป็นทางที่ดีเมื่อเราทำแล้วพ่อแม่ของเราได้ทราบโอ้ลูกคนนั้นก็สวดมนต์โอ้ลูกคนนั้นก็นั่งสมาธิโอ้ลูกคนนั้นก็เดินจงกรมให้แม่โอ้ย ฟังแล้วมันปลื้มใจไหมล่ะ พ่อแม่แน่นอนย่อมมีความสุขใจย่อมมีความเบิกบานใจโอ้ลูกแต่ละท่านก็ทำให้เราเนาะคนนั้นลูกหญิงลูกชาย ลูกตัวเล็กๆก็มาสวดมนต์กับแม่ แม่ได้ฟังพ่อได้ฟัง หรือว่า ลูก มีหลานอีกทีหนึ่ง หลานก็ทำให้คุณปู่คุณย่าแม่มันดีใจมากๆนี่คือทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยคือทางที่เป็นสัมมาอาชีพอาชีพที่ดี มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะมาทางการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าทำอะไรก็เจริญความ เบิกบานใจสุขใจโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะลดน้อยลงไปโรคภัยไข้เจ็บในที่นี้หมายถึงโรคหงุดหงิดโรคเบื่อโรคเซ็งโรคกังวลโรคเครียดต่างๆซึ่งมันกำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยของเราหรือว่าทั่วโลก เราก็หันมาสวดมนต์แนะนำกันให้มากๆมาสวดมนต์มาหาทางออกที่ดีนี่คือการดำเนินชีวิตในทางที่ดีและชีวิตของเราก็จะมีความสุข ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้